สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือ พาทำกิ๋นแซ่บเจ้า เมนูกับข้าววันนี้น้องก็ได้เป๋นเมนูแกงแคเขียดนะเจ้า ช่วงนี้เป๋นช่วงฤดูฝนนะเจ้า บ่กิ๋นเห็ดก็กิ๋นหน่อ บ่กิ๋นหน่อก็กิ๋นเขียดกิ๋นอึ่งเนี่ยนะเจ้า ก่อนอื่นก็มาทำกั๋นเลยเจ้า ก่อนอื่นน้องก็จะไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ในส่วนของพริกแกงเมียงลงไปผัดนะเจ้า ผัดหื้อพริกแกงหอมเลย แล้วก็มาใส่ในส่วนของเนื้อเขียดตี้เฮาได้ล้างทำความสะอาด แล้วก็ได้หั่นเป๋นชิ้นลงไปนะเจ้า ผัดหื้อเขียดสุกประมาณนึ่งเลย พริกแกงเมียงก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ซอย กะปินะเจ้า ก็จะมีแค่นี้เลย พอผัดเขียดได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไป บางคนก็บ่เกยกิ๋นแกงแคเขียดนะเจ้า เกยกิ๋นแต่แกงแคกบ ลองแกงแคเขียดผ่อนะเจ้า กิ๋นได้ตึงกระดูกเลย ลำขนาดเลยเจ้า พอใส่น้ำลงไปแล้ว น้ำฮ้อนน้ำเดือดประมาณนี้แล้วก็มาใส่ในส่วนของผักแกงแคลงไป ผักแกงแคน้องก็บ่ได้เก็บเอง น้องก็ไปซื้อตี้กาดมานะเจ้า ผักตี้เปิ้นใส่มาก็มีผักหลายอย่างเลย มีผักละ มีมะเขือ แล้วก็มีผักสะปะนะเจ้า บ่ต้องได้เก็บเองนะเจ้า ซื้อมาแล้วก็เอามาล้างลืมแล้วก็เอามาใส่เลย หลังจากตี้ใส่ผักลงไปแล้วก็มาปรุง ในส่วนของก๋านปรุงก็บ่ได้ใส่อะหยังนักนะเจ้า เพราะว่าในพริกแกงก็มีกะปิอยู่แล้ว น้องก็จะใส่เกลือกับผงนัวลงไปเพิ่ม น้องก็จะใส่แค่นี้เลยเจ้า แล้วก็แก๋งละไว้เลยนะเจ้า รอผักสุกก็ไปใส่ในส่วนของข้าวคั่วนะเจ้า น้องจะชอบกิ๋นแกงแคตี้ผักเปิ้นเปื่อยๆนะเจ้า บางคนก็บ่ชอบผักเปื่อยก็บ่ต้องแก๋งเมินนะเจ้า น้องนี่จะเอาผักประมาณนี้เลย แล้วก็มาใส่ในส่วนของข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปก็มาคนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋น แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า เมนูแกงแคเขียด ถ้าใผอยากทำต๋ามก็สามารถเอาไปทำต๋ามได้เลย เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ลำแต๊ๆเลยเจ้า ก๋านปรุงรสก็หื้อทุกคนกะเอานะเจ้า น้องก็บ่ได้มีก๋านวัดตวงปริมาณ น้องก็กะกะเอา ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องได้ทำคลิปใหม่ออกมาหื้อได้ดูได้ชมแหมเน่อเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมเจ้า